สวัสดีทุกคน oh my god ทุกคนครับ ผมอัดคลิปไม่ทันเมื่อกี้มี cutscene สุดโหดนะครับ เซลมี่สร้างตู้นี้ขึ้นมา ไม่นะ เอาละครับโรบอกกับพี่คาโตะวันนี้เราอยู่ใน map Steal a Brainrot ครับทุกคน วันนี้มาอีกแล้วอัปเดตนะครับ เป็นอัปเดตเกี่ยวกับตู้นี้ใหม่เลย เห็นบอกว่ามี brainrot ใหม่ทั้งหมด ยี่สิบ ตัวเลยนะครับทุกคน แล้วมาพร้อมกับ Rebirth สิบห้า จริงไหม เดี๋ยวพาไปดูครับทุกคน ก่อนที่จะไปรับชมฝากกดไลค์คลิปนี้นะครับ นี่ไงทุกคน ยี่สิบห้า New Brainrot ครับ กดไลค์คลิปนี้ให้พี่คาโตะติดตามให้ช่องพี่คาโตะกันด้วยนะ มาดูซิว่า Rebirth สิบห้า มาหรือยัง โอ้โหมันจะเป็นบาซูก้าทุกคน มาแล้วครับสำหรับ Rebirth สิบห้า มาวันนี้เตรียมเงินมา สิบ billion ครับ ไม่รู้ว่าจะเพียงพอหรือเปล่านะทุกคน เอาล่ะได้เวลาครับผมตีสองครับผม เริ่มได้แล้ว <laughs> เปิดฉากมาพร้อมกับทาเกอร์นะครับ เอ้ยทุกคนดีนะ ยี่สิบ brainrot ใหม่นะครับทุกคน เราสามารถเลือกค้าแบบนี้ได้เลย นี่นี่ก็คือระดับ secret นะครับ เอ้ยดีทุกคน เดี๋ยวคลิปต่อไปพี่คาตู่จะพามาใช้เครื่องนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้เราค้นหาตัว brainrot สุดเทพกันครับผม มาดูว่าวันนี้เราจะได้ตัวสุดตึงไหมโอ้มาแล้วครับสี่ mutation แรก Lucky คูณสามนะครับ แล้วก็เป็น Spider แล้วก็เป็น Taco แล้วก็เป็น Galaxy นั่นเอง มาตอนนี้พี่คัตโตะเริ่มจำสถานะได้แล้วนะ ยังไม่มีตัวไหนที่เราน่าจับตามองนะทุกคน มีแต่ตัวธรรมดานะครับ ดีสุดก็เป็น Magic ตัวที่แบบว่าระดับ brainrot God ระดับ โอ จี ยังไม่มาให้เห็นสักรอบเลยครับ หรือระดับ Secret นะ อ่ะ เราเฝ้าด้านหน้าเลย โอ้ยิงมาแล้วทุกคนยิงทาโก้ <laughs> ทาโก้หมดไป Rainbow Cat ก็มาตาม แต่ว่าวันนี้เรายังไม่ได้สักตัวเลยนะทุกคน มาแล้วอู้ Lucky Block กับทาราเร่ทาราร่ามาครับทุกคน ระดับ อุ้ย ได้อยู่นะทุกคน แสนต่อวินะครับเอาไปเลยกล่อง Lucky Block ระดับ Diamond อ่ากบมาแล้ว ไม่ใช่กบปู <laughs> ผมชอบพูดว่ากบอะไม่รู้ทำไมนะ งง ไหนดูซิครับทาราเร่ทาราร่าติดสถานะให้เราไหมโอ้อันตรายทุกคน มีปูกับมี spider นะครับ อันตรายมาก แต่ว่าไม่ติดเลยทุกคนทาราเร่อะทาราลิล่า ทาราร่าไม่ติดนะครับ อ่ะ ซื้อไปเลยทุกคน ซื้อไว้ดู ซื้อไว้ดูครับ จริงๆแล้วเราจะเอาระดับแบบว่าสุดๆไปเลยนะ เอาแล้วมืดอีกครั้งครับ โอ้ อะไรเอ่ยมาสองนาที อะไรเอ่ย ปลื้มเลตาลาลา ปลื้มปลื้มปัตตปิมตาลาเลตาลาลาเอ้ยปลื้มปลื้มมาทุกคน ปลื้มปลื้มปัตตปิมมานะครับ สองนาทีทุกคน สถานสุดตึง สถานสุดตึง ปัตตปิมตาลาเรตาลาลา ปลื้มปลื้มปัตตปิมตาลาเรตาลาลา เครื่องผลิตลูกอมถูกแฝงงานแล้ว bubble gum มาแล้ว เราได้มาสองตัวเป็น Lucky Block แล้วก็เป็น อ่าทาราเรทาราร่า ตั้งชื่อใหม่ให้เขาหน่อยละกัน อู้ ร้อยสี่สิบสี่ เค ต่อวิทุกคนติดกาแล็กซี่แล้วก็เป็น Rainbow Cat นะครับ ซึ่งยังไม่ค่อยถูกใจเราเท่าไหร่ <laughs> แต่ว่าให้เงินเยอะนะ ร้อยสี่สิบสี่ เค ถือว่าโอเคอยู่ครับ แต่ยังไม่เอา ปล่อยไปก่อนนะครับ เราเตรียมพื้นที่ไว้ให้ตัวอื่นนะ ในวันนี้ ในดูซิไม่ตัวสุดตึงมาหรือยังระดับ Secret มีไหมครับวันนี้ แซมมี่ spawn อะไรมา ดูดิทุกคน แซมมี่ spawn อะไรมา เอาบ้านมาแล้ว <laughs> ได้เวลาขโมยบ้านของเฮียแซมมี่แล้วครับผม อ่า ทุกคนมาแล้วบ้านของเฮียแซมมี่ เราดูเงินด้านบนนะครับ คนดูบอกมา สองแสนเจ็ด สองแสน สองแสนสอง โอเค เอาตัว สองแสนเจ็ด ไปก่อนเลยทุกคน แฝดสาม ไปเลย <laughs> หมดบ้านแน่นอนตัวแฝดนะครับผม อ่า มีตัวไหนหลุดมาด้านล่างไหมทุกคน โอ้ ทาโก้มา ทาโก้ lucky block มาเมื่อกี้เห็นแล้วแวบๆ เดี๋ยวขึ้นดูด้านบนก่อนครับว่าราคากี่แสน โอ้ติดกาแล็กซี่ด้วยทุกคน ทาโก้ lucky block ติดกาแล็กซี่ด้วยนะครับ เฮ้ย ได้ได้ห้ามพลาดทุกคน กาแล็กซี่ห้ามพลาดเลย สองแสนหก เอา สองแสนหกไปครับดินสอ
Pakramat
เอ้ย นี่ผมได้แล้วนะทุกคน ดินสออ่ะ หลังจากที่ก่อนหน้านี้ทุกคนได้บอก เอ้ยพี่ทำไมพี่ไม่เอาดินสอ นี่ครับพี่คัตตัวเอาแล้ว เมื่อกี้ทุกคน lucky block เฮ้ย เดี๋ยวนะ อะไรอ่ะ อ๋อติดกับทุงทุง
Tung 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 sahur.
โอเค lucky block นะครับ lucky block ทาโก้ติดแกล็กซี่ด้วย อย่างตึง มาแล้ว อุ้ย เครื่อง
Bombardiro crocodilo.
อันนี้ซื้อไว้ทำดัชนีครับทุกคน เฮ้ยทำไมเงียบจังเลยครับ เฮียแซมมี่ ทุกคนทำไมอัปเดตนี้ดูเงียบๆ <laughs> เดี๋ยวผมขายทุงๆทิ้งก่อนนะ อ่า ได้มาแล้วครับทุกคน ตัวระดับ สองแสน ขึ้นไปนะครับ หนึ่งแสน ต่ำสุด ตัวนี้เอาซื้อมาไว้ทำดัชนี เดี๋ยวขายทิ้งก่อน โอเค ไม่แย่ ไม่แย่ ทุกคนเริ่มนะ แต่ยังไม่ดีเท่าไหร่ <laughs> ทำไมไม่ได้ดูเงียบเหงาจังเลยอัปเดตนี้ เฮียแซมมี่ทำไมดูเงียบจังเลย เหมือนว่าโรบอก down นะครับทุกคน ตอนนี้นะ ประมาณว่าเฮียแซมมี่เสกอะไรไม่ค่อยได้นะครับ แอดมินเอบิวแบบไม่ค่อยทำงานหรือเปล่า สองหนึ่ง อ่ะ see you soon ทุกคน
Ballerina cappuccina.
โรบอก down นะ ครับ เพราะว่าแซมมี่
Trippi troppi. Brr brr patapim.
ใช้แบบแอดมินเอ บิวโหดเกิน
Berry berry bicus dicus bombicus.
ไปนะครับทำให้เซมิไอ้ทำให้โรบอก down นะครับทุกคน คือตอนนี้ก็ต้องเลื่อนออกไปประมาณอีกหนึ่งชั่วโมงนะครับ โอเค ระหว่างที่เรารออีกหนึ่งชั่วโมงทุกคน เดี๋ยวพาทุกคนมารีวิวเครื่องใหม่เลยละกัน เรามีตัวอะไรบ้างเนี่ยจะครับ โอ้โหทุกคนแมคโครนะครับ เราต้องใช้เป็น โอ้โห ตัวอะไรเยอะมากเลย เป็น octopus ด้วย ทุกคนเราต้องหาตัว octopus นะครับ ในการ ในการแบบผลิตแมคโคร <laughs> ใช้เวลาครึ่งชั่วโมงเลยเหรอ โอ้นานอยู่นะ แต่ว่าเราทำได้นะครับทุกคน เดี๋ยวพยายามหาก่อนครับว่าเราต้องใช้ตัวอะไรบ้างนะครับ เป็นตัวสลาไอสลามิโนสลามิโนสองนะครับ แล้วก็เป็นบลูเบอร์นินี octopus โอ้แต่ว่าตัวแรดอ๋อ แล้วก็แรดเครื่องแรดแรดปิ้งขนมปังทุกคน โอเค น่าจะพอหาได้อยู่ครับซารามิโน ซารามิโนครับกับเพนเพนกวิน
Ballerina Cappuccina.
เหมือนว่าจะมีคาปูชิน่าด้วยทุกคนคาปูชิน่านี่ครับผมใช้เวลาครับถึง สี่สิบห้านาทีนะแล้วก็ใช้ทาราเลทาราร่าด้วยเฮ้ยทาราเลทาราร่าเรามีอยู่นะทุกคนนี่ไงทาราเลทาราร่านะครับร่างใหม่ เดี๋ยวเราหาเป็นเครื่องปิ้งขนมปังก่อนไม่รู้ว่าจะมาทันหรือเปล่านะเครื่องปิ้งขนมปัง <laughs> เครื่องชิวนะครับถ้าไม่ทันก็เอาตัวนี้ไปก่อนนะตัวใหม่ ระหว่างที่รอแลกเครื่องปิ้งขนมปังทุกคนเดี๋ยวเราย้ายตัวก่อน <laughs> เรามา craft ตัวแรกก่อนนะครับซึ่งใช้ตัวน้อยมากทุกคนนี่ เราจะ craft ยังไงเอ่ย เบนดีโดโปติโดก็ตัวนี้นี่อ๋อใส่แล้วเรียบร้อยทุกคน ใส่ไปแล้วหนึ่งนะครับแล้วก็ขาด เอาใส่เป็นตัวไหนดีมีตัวเป็นโกลไหมไม่มีโอเคเอาตัวธรรมดาไปก่อนแล้วกัน <laughs> มาดูสิครับว่าจะเป็นยังไงเอ่ยเด้อเกิน เรียบร้อย เราขาดกุ้งทิปปี้ทิปปี้ทุกคนแล้วก็มาดูกันว่าเราจะได้ตัวสุดตึงมาไหม
La Tralaleritas.
ตัวใหม่อุ้ยแฝดสามทุกคนมาละแฝดสามทองเมื่อกี้ผมเห็นอยู่ไกลๆแฝดสามทองนะครับแฝดสามทองเดี๋ยวต้องขายตัวไหนตัวหนึ่งทิ้งละ เฮ้ยทุกคนแป๊บนึงนะ ผมทำการ sell ตัวไหนตัวหนึ่งทิ้งก่อน นะครับ เมื่อกี้แฝดสามทองมาทุกคน นี่เลยระดับโกรนะครับโอ้ให้เงินแปดแสนนะระดับ secret เลยอะทุกคนมาหลังจากที่เราใส่สี่ตัวนี้ไปนะครับใส่เป็นทิปปี้ทิปปี้สองตัวแล้วก็แบนดิโตโบริโตอย่างละสองนะครับเราก็จะได้เป็นแบนดิโตเอ็กโซลิโตมานั่นเองใช้เงิน
La Tralaleritas.
สิบสองเค เวลาเจ็ดนาทีเรียบร้อยครับหลังจากนั้นเราก็ รอทุกคน
Treno Struzzo Turbo tremila.
เฮ้ยเดี๋ยวผมขโมยระดับโกไว้ก่อนนะเผื่อเราจะได้ทำบ้านทองทุกคน
Bombardiro Crocodilo.
เดี๋ยวผมจะเก็บตัวเป็นโกรมาโอ้ยอันนี้เครื่อง สามพัน นะครับเสียดายทุกคน <laughs> เสียดายไม่ใช่ แรดนะครับถ้าเกิดเป็นแรดดีเลย เดี๋ยวรอรอก่อนนะครับไม่กี่นาทีทุกคนไม่กี่นาทีเดี๋ยวผมทำการ sell ก่อนนะ เอ่อแล้วก็ไปซื้อก่อนอ่ามาเร็วระดับโกไปเลย ครับ
Treno Struzzo Turbo tremila.
มาดูตัวใหม่กันครับตอนนี้เครื่อง craft machine เสร็จแล้วครับมาทุกคน ready กดเคลมก่อนนะทุกคนสาม สอง หนึ่งอู้มาตัวใหม่ตุ้ม นี่ทุกคน <laughs> โอ้ผม craft ร่างใหม่ครับอย่างเท่ทุกคนนี่เลยนะครับ brainrot ตัวใหม่มาแล้วอ่าแบนดิโตเอ็กโซริโตนั่นเองครับทุกคน ตัวนี้ตัวอะไรทุกคนผมจำชื่อไม่ได้ใครรู้บอกคอมเมนต์บอกหน่อยนะครับที่จะเป็นสัตว์หมาน้ำใช่ไหมไม่แน่ใจ <laughs> ทุกคนถึงแม้จะถูกแต่ว่าคือ brainrot ใหม่นะครับซึ่งเก็บไว้ทุกคนตอนนี้ผมจะเก็บไว้โอเคโอเค <laughs> เดี๋ยวพี่คาร์ทโตะเดี๋ยวผมแจกแล้วตอนนี้ทุกคนถือแบบ เป็นตัวใหม่โอเคถือว่าเท่มากครับผมเก็บไว้ให้ทุกคนละกันโอเควาง <laughs> เอาไว้ด้านบนสุดเลยตัวใหม่นะครับผมคลิปนี้ก็สั้นๆนะครับมีเครื่อง machine ใหม่เข้ามาและ rebirth สิบห้าพร้อมกับขโมยฐานแอดมินเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ